โอเคสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็แนะนำตัวเองนะครับผมต่อปริวรรตน์ นิติทัศนารัศม์นะครับขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะครับคุณนุ้ยธัญชยาพัชรคุณไพศิษฐ์นะครับแล้วก็พี่นุกธนสิทธิ์พรสิริกุลนันท์นะครับขอบคุณโค้ชนะครับพี่ไก่พี่จ๋าพี่ปอนะครับพี่ติ๊กพี่น้อยแล้วก็ upline ทุกระดับชั้นในกลุ่ม Together Group นะครับวันนี้ครับแน่นอนนะครับหัวข้อที่ผมจะมาพูดคุยนะครับคือเรื่องการบริหารเงินและเวลานะครับเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิด พวกเรานะครับเคยเรียนแล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็อาจจะแบบมาทบทวนกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็อาจจะแบบ เราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เผื่อนำไปใช้ได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่นะครับก็จะมาเรียนรู้กันในวันนี้ครับเพราะมันเป็นส่วนสำคัญนะครับเราเคยเห็นคำคำนี้ใช่ไหมครับว่า ใครๆนะครับก็อยากมีความสุขซึ่งมันก็จะประกอบด้วยสามปัจจัยคือเรื่องของเงินเวลาสุขภาพนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับมีถึงสองปัจจัยด้วยกันที่จะทำให้เรามีความสุขในชีวิตนะครับก็คือเรื่องเงินกับเวลานะครับอย่างแรกก่อนนะครับผมจะมาพูดในเรื่องของเวลาก่อนนะครับทีนี้นะครับเวลาเนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยมันจะมีเท่ากันครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะใช้ยังไงเขาบอกว่านะครับอย่าใช้ชีวิตเหมือนเข็มนาฬิกานะครับเหมือนมันจะไปข้างหน้าแต่มันก็วนกลับมาที่เดิมนะครับคำคำนี้เนี่ยมันก็เปรียบเทียบเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรานะครับใช้ชีวิตโดยที่เรานะครับไม่ได้แบบ ใช้ใช้แบบมันมีประสิทธิภาพอ่ะ เราจะใช้เวลาผ่านไปแล้ววันละวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าสุดท้ายนะครับชีวิตเราเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นเลยมันก็เหมือนกับเข็มนาฬิกานะครับที่มันเหมือนจะมันเดินไปข้างหน้านะเหมือนกับว่าเวลาเนี่ยมันรันนะแต่สุดท้ายครับมันก็จะจบมาที่เดิมอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับอย่าใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าเข็มนาฬิกานะครับ เราเนี่ยให้ดูที่ เปรียบเทียบเหมือนกับเป็นนาฬิกาทรายดีกว่านะครับคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยจะมีชีวิตนะครับอยู่อีกนานแค่ไหนนะครับหรือคนที่เรารักนะครับเขาจะมีเวลานะครับอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนนะครับเราก็ต้องทำนะครับทุกวันให้ดีที่สุดนะครับเขาบอกว่าคนเรานะครับมีเวลาแค่สามวัน คือเมื่อวานนะครับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้แค่สามวันนี้เท่านั้นเองแต่นะครับ กฎของกระจกเนี่ยมันคือการสะท้อนกลับมานะครับแต่กฎของเวลามันไม่มีทางย้อนกลับไปเลย ไม่ว่าเราจะทำยังไงก็ตามนะครับเรามีสามวันก็จริงแต่เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปเมื่อวานอาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วปีที่แล้วหรือก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับ เราก็ต้องเรียนรู้กับมันครับเราไม่อาจจะย้อนเวลาเพื่อไปแก้ไขอดีตได้ แต่เราเนี่ยสามารถใช้เวลาในตอนนี้ครับปัจจุบันนี้เนี่ยเพื่อเดินหน้าต่อไปเพื่อปรับปรุงนะครับสิ่งที่เราอาจจะผิดพลาดนะครับหรือสิ่งที่เราเรียนรู้ในอดีตเพื่อเอาไปทำให้อนาคตเราดีขึ้น อย่าเสียเวลาหาข้ออ้างครับให้กับความผิดพลาดแต่เราเนี่ยต้องหาเวลาแก้ไขเพื่อให้เจอความสำเร็จเส้นทางความสำเร็จ นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดกันนะครับว่าเราจะจัดเวลานะครับบริหารเวลายังไงซึ่งมันก็มีผลนะครับปัจจัยเขาเรียกว่าความคิดการกระทำแล้วก็เวลา เราจะมีเวลามากหรือเวลาน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทัศนคติของเราก่อน หรือความคิดของเราก่อน ในรูปเนี่ยเราจะเปรียบเทียบเหมือนกับน้ำแก้วหนึ่งนะครับ ก็จะมีคนนะครับหลายมุมมองนะครับ ระหว่างคนที่ เขามองอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งก็อาจจะมองอีกมุมหนึ่งนะครับ คนแรกเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยน้ำในรูปเนี่ยมันเหลือแค่ ครึ่งแก้วเอง มันอีกคนนึงเนี่ยก็อาจจะมองอีกมุมหนึ่งครับว่า เฮ้ย น้ำเนี่ยมันเหลืออีกตั้งครึ่งแก้ว ก็คือในรูปเนี่ยมันมีน้ำครึ่งแก้ว แต่อยู่ที่ว่าเราอาจจะคิดยังไง มันก็เหมือนกับเวลาเนี่ยแหละ บางคนนะครับหนึ่งนาทีของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะ บางคนก็คิดว่าหนึ่งนาทีของเขาเนี่ยโอ้โหเขาต้องแบบทำเต็มที่แล้วเขาแบบเอาให้คุ้มอ่ะเอาให้คุ้มทุกวินาทีทุกนาที แต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่คิดอย่างนั้นครับ เขาก็คิดว่าหนึ่งนาทีอ่ะมันเป็นแค่เศษเวลา มันไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเราเนี่ยเปรียบเทียบกับเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เราอาจจะเหลือเวลาอีกสามวัน นะครับ บางคนก็จะบอกว่า เหลือเวลาแค่สามวันเองนะครับ มันคงทำไม่ได้หรอก มันคงถึงเป้าหมายเราไม่ได้หรอก แต่ก็มีอีกคนบางคนครับ เขาก็จะมองอีกมุมหนึ่งว่าเหลือเวลาอีกตั้งสามวัน เราสามารถทำตามสิ่งที่เราเนี่ยต้องการตามเป้าหมายให้ได้ ก็มีสองมุมมอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นตอนแรกก็คือเรื่องของความคิดครับ ว่าเราจะคิดยังไง เราจะมีเวลาครับ ต่อเมื่อเราจะเห็นว่าสิ่งนั้นคุ้มหรือไม่คุ้มแค่นั้นเอง นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยาก ถึงว่าแม้ว่ามันจะลำบากนะครับ แต่ถ้าเกิดความคิดเราเนี่ยจะเอาให้ได้นะครับ เวลาเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเลย สมมติว่ายกกรณี เรานะครับ มาทำงานกรุงเทพนะครับ เราก็มี ที่บ้านนะครับ อยู่ต่างจังหวัด เราได้ข่าวว่าที่บ้านสมมติว่า พ่อของเรานะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ เข้าโรงพยาบาล เรานะครับจะรีบนะครับ ไปให้เร็วที่สุดเลย เพราะใจเราเนี่ยไปถึงที่นู่นแล้ว เราจะหาทุกวิถีทางครับ ที่จะทำให้ไปถึงที่นั่นเร็วที่สุด แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นแบบว่าอีกกรณีหนึ่งที่แบบเราชิวๆอ่ะ เราแค่อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบไม่ได้โดยมีเป้าหมายอะไรเลย เราก็จะแบบไม่ได้เห็นความสำคัญว่าเราต้องรีบไปขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดมันเริ่มต้นก่อนเลย นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญครับ อย่าเสียเวลานะครับ ไปคิดลบกับพวกปัญหาต่างๆนะครับ เราอะเอาเวลาพวกเนี้ยไปคิดเรื่องของแบบอะไรที่มันบวกๆดีกว่า หรือแบบอะไรที่มันแบบไปถึงเป้าหมายของเราดีกว่า เอาจริงนะครับ อันเนี้ยมันเป็นการที่ทำให้บางทีอะเราเสียเวลากับมันมากเลย คืออย่างที่เรารู้กันนะครับ คือทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะรวยจนแก่ไม่แก่ผู้ชายผู้หญิง แต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่ามี แป๊บนึงนะ มีเวลาเท่ากันหมดแล้ว เอ้ย เท่ากันหมดหมดอยู่แล้วนะครับ แต่เขาเนี่ยคือใช้มันไม่เหมือนกันครับ บางคนเนี่ย คือถ้าเกิด เราเคยเห็นคนบางประเภทใช่ไหมเหมือนกับว่าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน เราจะรู้สึกเราจะสัมผัสได้นะครับ ว่าแบบบางคนโอ้ยทำไมพูดถึงแบบเรื่องที่มันแย่ๆ เรื่องที่มันลบๆ เราก็อยากไม่อยากเจอเขาไม่อยากคุยกับเขา แล้วเขาอ่ะก็จะเสียเวลาวันๆหนึ่งเนี่ยไปกับเรื่องพวกนั้น ซึ่งมันไม่ได้แบบเกิด เกิดทางที่มันไปต่อได้เลย แต่บางคนครับเขาก็แบบ มองว่าแบบจะคิดเยอะไปทำไม มันก็ทำอะไรไม่ได้ ที่เมื่อกี้ผมบอกว่า อย่าไปแบบดูอดีตอ่ะ มันแก้ไม่ได้ เราต้องมองวิธีที่มันปรับแก้ไขให้มันแบบอนาคตเราดีขึ้นดีกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับ เวลาที่เราเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไร เราไม่ต้องแบบคิดเยอะ เราไม่ต้องแบบคิดแล้วคิดอีกคิดซ้ำไปคิดซ้ำมานะครับ เราลองหาวิธีว่าถ้าเกิดมันผ่านไปแล้ว เราจะทำยังไงต่อดีกว่านะครับ แล้วก็จงใจร้อนนะครับ ที่จะลงมือทำนะครับ แต่จงใจเย็นนะครับ ที่จะรอคอยความสำเร็จนะครับ คือธุรกิจนี้มันก็ธุรกิจระยะยาวเนาะ แต่ก็ไม่ใช่แบบโอ้โหยาวแบบเราจะสำเร็จคือเราต้องกินเวลาเป็นมาสิบปียี่สิบปีอะไรก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ การที่เราเนี่ยรอคอยความสำเร็จคือ เรานะครับไม่ได้คาดหวังแบบว่าเฮ้ยเราต้องแบบได้ยังไงก็ต้องได้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยเอาไอ้ความกระตือรือร้นเนี่ยไปใส่ในเรื่องของการลงมือทำดีกว่า ทำโดยไม่คาดหวังนะครับ แล้วเราจะได้สิ่งที่หวังโดยไม่ได้คาดนะครับ แล้วก็มีทฤษฎีนะครับ สาม จี นะครับ คือ Achieve Goal Action Goal แล้วก็ Activity Goal นะครับ Achieve Goal คือ เราตั้งเป้าหมายครับ สิ่งที่เราต้องต้องการนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Action Goal นะครับ คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะพลาดสุดท้ายก็คือ Activity Goal นะครับ คือการจัดลำดับความสำคัญนะครับ หรือการใช้ระบบ ต่างๆนะครับ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่คนพลาดกันเยอะมากนะครับ อ่ะ แน่นอนแหละ เราเนี่ยมีเป้าหมายอยู่แล้ว นะครับ แน่นอนแหละ เราแบบมีการลงมือทำอยู่แล้วนะครับ แต่ แต่ละคนเนี่ยจะทำเร็วทำช้าผลลัพธ์สำเร็จเร็วสำหรับช้านะครับ มันอยู่ที่ตรงนี้เลย คือการจัดลำดับความสำคัญนะครับ เราเคยเห็นเรื่องนี้ใช่ไหมครับ เรื่องขวดโหลนะครับ เอ่อ อันนี้เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจนะว่าต้นต้นต้นคลิปอะครับเครดิตมาจากไหนนะครับ แต่ก็มีศาสตราจารย์นะครับ คนหนึ่งเนี่ยมาสอนนักเรียนใช่ไหมครับ เขาก็เอาขวดขวดโหลเปล่านะครับ ขวดหนึ่งมานะครับ แล้วก็ สอนนักเรียนนะครับว่าเนี่ยเขาเนี่ยจะเอาสิ่งต่างๆเนี่ยเอาลงไปใส่ในขวดโหลให้มันเต็ม แล้วก็จะถามนักเรียนว่าถ้าเกิดเขาใส่แล้วลองมาดูซิว่ามันเต็มแล้วหรือยัง นะครับ สิ่งแรกนะครับที่ศาสตราจารย์คนนั้นนะครับ เอาลงไปนะครับ มีสี่อย่าง นะครับ คือมีกรวดมีหินครับ มีกรวดหินนะครับ มีทรายแล้วก็มีน้ำสี่อย่างด้วยกัน สิ่งแรกนะครับที่เขาเอาลงไปก่อนนะครับ เขาก็เอา ก้อนหินนะครับ ก้อนที่ใหญ่สุดนะครับ ใส่ลงไป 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 แล้วเขาก็ถามนักเรียนในห้องครับว่า ในขวดโหลนั้นน่ะเต็มแล้วหรือยัง นะครับ นักเรียนนะครับ ทั้งหมดก็บอกว่าเต็มแล้วครับ ทีนี้ครับศาสตราจารย์เขาก็ ใส่นะครับ สิ่งต่อไปนะครับ อันดับสองนะครับ นั่นก็คือ เอาแล้ว นะ อ่าศาสตราจารย์นะครับก็ใส่อันดับสองนะครับ ก็คือเป็นกรวดหินนะครับ ที่เล็กลงมาจากหินก้อนใหญ่นะครับ ก็ถามนักเรียนอีกนะครับว่า ในขวดโหลเนี่ยหินเต็มแล้วหรือยังนะครับ นักเรียนส่วนใหญ่นะครับ ทั้งห้องก็บอกว่าเต็มแล้วนะครับ ศาสตราจารย์คนนั้นนะครับ ก็ไม่รอช้าครับ เขาก็ใส่สิ่งต่อไปนะครับ ก็คือ เม็ดทราย เฮ้ย ใส่เม็ดทรายนะครับ แล้วก็ถามนักเรียนอีกว่าเต็มแล้วหรือยังนะครับ นักเรียนก็บอกว่าเต็มแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับ ศาสตราจารย์ก็ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ถามนักเรียนเหมือนเดิมนะครับ ว่าเต็มแล้วหรือยัง นะครับ ก็คือในเรื่องนี้นะครับ ก็คือมันก็เหมือนการกัดเขาเรียกว่าการจัดลำดับความสำคัญนั่นแหละนะครับ คือเราเนี่ยบางทีเราทำอะไรลงไปแล้ว เราก็คิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำดีแล้ว เป็นสิ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเราจัดลำดับดีแล้วนะครับ เราใช้เวลาดีแล้วคุ้มแล้ว แต่นะครับมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ถ้าเกิดเรานะครับมีการบริหารจัดการดีๆนะครับ เราอาจจะแบบมีเวลานะครับ ว่าอันไหนสำคัญ ก่อน อันไหนสำคัญหลัง อันไหนควรทำก่อน อันไหนควรทำหลังนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ มันจะเติมเต็มนะครับ ทำให้วันของวันเราแต่ละวันเนี่ย มันจะเป็นวันที่มีประสิทธิภาพที่สุด นะครับ ทำยังไงให้มีเวลาครับ อ่า แบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ซื้อนาฬิกามาเยอะนะครับ ใส่มาหลายๆเรือนเลยนะครับ เอาเต็มแขนเลย อันนี้คือไม่มีเวลาก็ให้มันรู้ไป ไม่ใช่นะครับ อันนี้มันคือคนคนละเวลานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับ การที่เราเนี่ยจะมีเวลาหรือไม่มีเวลานะครับ อยู่ที่ว่า มันต้องบริหารครับ ต้องจัดลำดับความสำคัญ ต้องเรียงให้ได้ว่าเราควรทำอันไหนก่อนอันไหนหลัง ต้องแบบมีการวางแผน นะครับ ในในแต่ละวันให้ได้ นะครับ เขามีนะครับกฎหนึ่งเขาว่าเป็น Eisenhower Block นะครับ เขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นตารางนะครับ การจัดลำดับความสำคัญนะครับ เขาจะแบ่งเป็นจำแนกเป็นสี่อย่างด้วยกัน ว่าอันไหนเป็นสิ่งที่เร่งด่วน อันไหนไม่เร่งด่วน อันไหนสำคัญหรือไม่สำคัญ นะครับ ถ้าเกิดเราเนี่ยเห็นในตารางนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่ช่องด้วยกันนะครับ คล้ายๆกับเป้าหมายสี่มิติเลยนะครับ แต่ว่าจะทำให้เห็นภาพได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดเราเนี่ยดูที่ช่องแรกนะครับ สีแดง นะครับ ก็คือเป็นเรื่องที่เร่งด่วน แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญ อันนี้คือเราก็ต้องทำเลย นะครับ อันนี้เพราะสำคัญมากแล้วก็เร่งด่วนมากนะครับ ถ้าเกิดเป็นนะครับอันขวามือนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็คือเป็นสิ่งสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน อันนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าต้องเริ่มมีการวางแผนครับ ต้องมีการตัดสินใจนะครับ แล้วก็กำหนดเวลาที่จะทำให้มันชัดเจน นะครับ สีเขียวครับก็คือเป็นเรื่องที่ ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน นะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่มันอาจจะแบบ รบกวนเรานิดนึงนะครับ มันอาจจะแบบเบี่ยงเบียนนะครับหลีกเลี่ยงความสนใจของเรานะครับ เราสามารถถ้าเกิดมันไม่ได้แบบสำคัญอะไรขนาดนั้นจริง มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะทำให้คนอื่นทำแทนเราได้ หรือหาคนช่วยแทนเราได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายสีเหลืองครับ ก็คือเป็นเรื่องที่ ไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนด้วย ถ้าเกิดเราสามารถคิดวิเคราะห์ได้จริงนะไอ้สิ่งเนี้ยถ้าเกิดเราตัดได้ก็ตัดเลยครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่เร่งด่วน แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญด้วย นะครับ ถ้าเกิดยกตัวอย่างนะครับ มันก็เหมือนกับอ่ะเรื่องเร่งด่วนเร่งด่วนสำคัญนะครับ ก็เหมือนกับเป็นก้อนกรวดนะครับ ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญเป็นก้อนหิน ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนเป็นเม็ดทราย แล้วก็ ไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนก็คือน้ำนะครับ ก็คือควรทำหลังสุดเลย นะครับอ่ะทีนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันประมาณไหนบ้างนะครับ อย่างเร่งด่วนนะครับ ก็คืออาจจะเป็นงานด่วนนะครับ ที่เราเนี่ยได้รับมอบหมายต่างๆนะครับ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ หรืออาจจะเป็นโทรศัพท์นะครับ จากลูกค้าหรือทีมงานของเราหรือ upline coach ของเรานะครับ หรือเหตุการณ์ฉุกเฉิน นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับประมาณว่าเราเนี่ยได้แบบรับหน้าที่ที่เฮ้ยมันต้องทำเลย เดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบอ่ะวันสุดท้ายละ วันสุดท้ายวันวันวันปิดยอดละเราเนี่ยขาดเท่านี้แบบเราต้องแบบไฟ ต้องไฟให้ถึงอ่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เร่งด่วนและสำคัญ นะครับหรือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเช่นเราเนี่ยอาจจะเจอเคสอะไรบางอย่าง ที่เหมือนกับว่าลูกค้าเนี่ยปรึกษาเราว่าแบบเขาเจอปัญหาแล้วแบบสมมุติว่ากินรีบอลแล้วแบบเขาแบบคลื่นไส้เวียนหัวเราก็ต้องรีบนะครับแก้ปัญหานะครับหรือบอกเขานะครับหาทางออกให้เขาอันนี้คือเรื่องเร่งด่วนแล้วก็สำคัญ นะครับหรือเรื่องของโทรศัพท์ต่างๆ ถ้าเกิดถึงขั้นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันมีไลน์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดถึงขั้นโทรมานะครับอันนี้คือแสดงว่ามันคือเราเนี่ยอาจจะคิดไปเลยว่า มันต้องเป็นเรื่องที่สำคัญไว้ก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจะเป็นทีมงานของเราหรือโค้ชของเรานะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเหตุการณ์ฉุกเฉินก็ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าที่บ้านป่วยหรือแบบ มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เราต้องไปทันทีอะไรเงี้ยครับ ก็คือต้องไปเลย ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนะครับ ก็คืออ่าอย่างเช่น เรื่องของการอ่านหนังสือ นะครับ อันนี้คือสำคัญนะ ก็มันอยู่ในไฟล์คอใช่ไหมครับ มันสามารถแบบให้ความรู้เราได้อะไรพวกเนี้ย แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นว่าต้องอ่านให้จบหนึ่งเล่มภายในหนึ่งชั่วโมง หรือแบบภายในหนึ่งวัน เราอาจจะแบบค่อยๆจัดเวลาลองวางแผนดูว่าวันหนึ่งหนึ่งบทสองวันสองบทอะไรเงี้ย เราสามารถวางแผนได้ ออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่มันไม่เร่งด่วนไงนะครับซิกแพคมันก็ไม่สามารถสร้างได้ภายในวันเดียวนะครับ เราก็ต้องใช้เวลาการวางแผนดีๆนะครับ การพักผ่อนใช้เวลาครอบครัวนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่เติมเต็มในชีวิตนะครับ เราขาดไม่ได้ เราก็ต้องหาเวลาที่จะอยู่ครอบครัวด้วย แต่ว่าเราสามารถวางแผนได้ในเรื่องนี้นะครับ หรืองานสำคัญที่ต้องเตรียมตัวในระยะยาวนะครับ เช่น อาจจะแบบเรื่องของ เอ่อทริปท่องเที่ยวนะครับ เช่นสมมุติว่าเรารู้ว่าทริปเนี่ยมันมี มันมีมันมีเป้าหมายคือสี่เดือนนะครับ เราก็ต้องวางแผนว่าสี่เดือนนี้เราทำยังไงนะครับ แต่มันกลับกันนะ ถ้าเกิดไอ้ทริปเนี่ย เรารู้ว่าสี่เดือน แต่พอเราทำไปทำมา เราเหลือหนึ่งเดือนสุดท้าย จากการที่ไม่เร่งด่วนและสำคัญ มันจะกลายเป็นสีแดงเป็นเรื่องที่เร่งด่วนและสำคัญทันที เอาง่ายๆคือสีน้ำเงินนะครับ ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญเนี่ย ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้วางแผนดีๆนะครับ แล้วพอมันกระชั้นชิดเวลาจริง มันจะสลับไปอยู่สีแดงทันที เป็นเรื่องเป็นสิ่งที่เร่งด่วนแล้วก็สำคัญทันทีนะครับ อ่ะ แล้วก็สีเขียวครับ คือเรื่องที่ ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนนะครับ เช่นเรื่องของแบบการเตรียมอาหาร การซักผ้ารีดผ้า การทำ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ทำ ทำบ้านทำครัวอะไรเงี้ยนะครับ การให้อาหารหมาให้อาหารแมวนะครับ การไลน์นะครับ การที่ต้องทำงานซ้ำๆ เรื่องพวกนี้เนี่ย คือมันอาจจะแบบไม่สำคัญ แต่มันก็บางทีก็เร่งด่วนนะ อย่างเช่น เรื่องของ การล้างจานเนี่ยอะ คือมันก็แบบไม่เป็นว่าต้องล้างทันที แต่ถ้าเกิดเราไม่ล้างทันที มันก็อาจจะแบบเกิดเขาเรียกว่ากลิ่นหรือเชื้อโรคหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ หรือการให้อาหารแมวเนี่ย มันก็ ไม่ได้สำคัญอะแต่มันก็เร่งด่วน เพราะถ้าเกิดไม่ได้ให้อาหารแมว แมวก็แมวของเราก็อาจจะ หิว อาจจะป่วย อาจจะตายได้ อะไรเงี้ยครับ ไอ้เรื่องพวกนี้ครับ ถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยง หรือแบบสามารถ จัดลำดับดีๆอ่ะ แล้วก็เราสามารถให้คนอื่นทำงานแทนได้ในบางครั้ง อันนี้เราก็สามารถทำได้ครับ เช่นให้คนอื่นนะเตรียมอาหารให้คนอื่นเนี่ยซักผ้าให้คนอื่นล้างจาน ให้แฟนของเราให้อาหารแมว อะไรเงี้ยครับ หรือเรื่องของการไลน์เฟซก็ตามนะครับ จากลูกค้า อันนี้เนี่ยคือมันก็ มันอาจจะ ก้ำกึ่งนะ ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเร่งด่วนและสำคัญกับเร่งด่วนไม่สำคัญ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบนะครับ กับสีแดงเนี่ย ระหว่างโทรศัพท์กับไลน์อ่ะ การโทรศัพท์สำคัญก็เร่งด่วนมากกว่า เพราะบางทีพวก ไลน์ Facebook เราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเนี่ยจะทักมาเล่นๆหรือแบบสงสัยหรือสนใจจริงๆนะครับ หรือแค่มากวนเราอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์ยังไงก็สำคัญมากกว่า แล้วก็สุดท้ายครับ คือสิ่งที่ไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนนะครับ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรานะครับ หลีกได้หลีกนะครับ ถ้าเกิดเรา อดใจได้เราก็ต้องอดใจให้เป็นพวกเล่นโซเชียลไปเรื่อยเปื่อยนะครับ การดูหนังดูละครดูซีรีส์การเล่นเกมช้อปปิ้งปาร์ตี้สังสรรค์การนินทาชาวบ้าน ไม่แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยห้ามทำเลยนะแต่ถ้าเกิดแบบว่าเราอดใจได้นะครับ มันก็จะทำให้เรามีเวลา ถ้าเกิดเราเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเวลาเราน้อยครับ เราลองดูไอ้ไอ้สีเหลืองอะ ถ้าเกิดเรามีสีเหลืองอยู่นะครับ แล้วเราบอกว่าตัวเองอ่ะมีเวลาน้อย แสดงว่าไม่ใช่ครับ เรายังมีเวลาอยู่ เพียงแต่ว่าเราแค่ยังไม่ได้จัดลำดับความสำคัญ ถ้าเกิดเราสามารถทิ้งไอ้พวกสีเหลืองไปได้ ผมเชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าคนส่วนใหญ่ เอาจริงๆนะ คนส่วนใหญ่ใช้เวลากับเรื่องสีเหลืองซะเยอะ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ อ่ะหรือแบบเรื่องของการวางแผนก็ได้ คือมันสามารถใช้ได้ทุกเรื่องเลยนะครับ เช่นสมมติวางแผนการทำงานนะครับ อ่าอย่างเร่งด่วนสำคัญนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบรายงานนะครับ ที่ต้องใช้ประชุมพรุ่งนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้พรุ่งนี้แล้วอ่ะ มันก็ต้องรีบทำให้เสร็จนะครับ แล้วก็มันก็สำคัญด้วย ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ไม่ด่วนนะครับ แต่สำคัญนะครับ ก็เช่น อ่าวางแผนงานนะครับ ไม่ใช่พรุ่งนี้ละ แต่เป็นสัปดาห์หน้า อันนี้เราสามารถ manage ได้นะครับ หรือโปรเจกต์ใหม่ต่างๆนะครับ การวางแผนการท่องเที่ยวกับครอบครัวในวันหยุดนะครับ สิ่งที่รีบด่วนกับไม่สำคัญนะครับ ก็คือพวกโทรศัพท์ข้อความต่างๆนะครับ หรือเพื่อนร่วมงานนะครับ ที่มาขอความคิดเห็นนะครับ เรื่องงานนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วน พวกการติดตามทูนะครับ ในอินเทอร์เน็ตการช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ เป็นต้น หรือถ้าเกิดตัวอย่างฝั่งขวา เวลาที่เราวางแผนไปเที่ยวต่างๆนะครับ มันก็สามารถจัดได้นะครับ เรื่องของเร่งด่วนไม่เร่งด่วนพวกนี้ได้หมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจเราจะใช้ชีวิตนะครับ หรือเราเนี่ยมีวางแผนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเราเนี่ยจัดลำดับพวกนี้ดีนะ เราสามารถ manage ได้หมดเลย ควบคุมได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ เวลาของเราเนี่ยจะมากพอ ยิ่งอ่ะสมมติว่ายิ่งไปเที่ยวนะ ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้แบบไป บ่อยๆนะครับ แล้วเราไปเที่ยวทีหนึ่งนะ เราต้องโคตรเขาเรียกว่าวางแผนพวกเรื่องพวกนี้เลย นะครับ มันมีสูตรนะครับ Pareto นะครับ ก็คือสูตร แปดสิบ ยี่สิบ เปลี่ยนชีวิตนะครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ย นะครับเขานะครับจะใช้ จริงๆแล้วเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือผลลัพธ์ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มักจะเกิดจากตัวแปรจริง แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ คนรวยจริงเนี่ย ถ้าเกิดเขาอะครับรู้กฎพวกนี้เนี่ย เขาก็จะเป็นส่วนน้อย แต่ว่าเขาเนี่ยจะมีผลลัพธ์ที่มากกว่าคนธรรมดาหลายเท่าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดเราเรียงลำดับได้ จัดลำดับได้ สิ่งที่เราทำนะครับ ทุกอย่างนะครับ จะเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพหมดเลย นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสิ่งที่มันสำคัญเร่งด่วน เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาที่มีคุณภาพจริง มันอาจจะส่งผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เกิดผลลัพธ์ของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นจัดเวลาดีๆ แล้วก็เอาง่ายๆครับ ถ้าเกิดเรายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็เบสิกเลยนะครับ เราเนี่ยเริ่มต้นจาก work plan ก่อนเลยนะครับ เริ่มนี้เนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของตารางรายเดือนครับ เราก็จัดเวลาตารางรายเดือนเข้าไป ว่าแต่ละวันเนี่ยมีอะไรบ้าง มีงานอะไรบ้าง อันนี้ยกตัวอย่างเฉยนะครับ จัดหินก้อนใหญ่ก้อนเล็ก นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ลงการงานก้อนใหญ่ก่อน อันนี้เป็นงาน ของเดือนก่อนๆนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีงานของบริษัทนะครับ มีงาน เอ่อเป็นงานกลุ่มนะครับ ที่ไม่ได้จัดบ่อยๆ อันนี้เป็นหินก้อนใหญ่สุดครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ไอ้พวกเนี้ยเป็นสำถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราไม่เนตตามนั้นนะ ไอ้พวกเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนหมดเลย นึกออกไหม เพราะเราเนี่ยสามารถ manage ได้ นะครับ สมมติว่าผมยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง เอ่ออันนี้ไม่ใช่ของเดือนนี้นะครับ อันนี้ของเดือนกรกฎาคม อ่าสมมติว่าเราเนี่ยมีงาน อะไรดีอะ สตาร์ทอัพวันที่วันที่สิบ วันเสาร์ที่สิบกรกฎาคมสมมติวันนี้เป็นวันต้นเดือน อันนี้ถ้าเกิดเรารู้แล้วเราจัดตารางแล้ว อันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนะครับ ที่แบบเราจะ manage เราจะทำการตลาด เราจะแบบไปชวนคนคุยกับคน แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เราก็ ใช้เวลาวันๆผ่านไปผ่านไป จนถึงวันที่แปดวันที่เก้าถ้ากับว่าเราเนี่ยมีเวลาหนึ่ง หนึ่งถึงสองวันถึงจะถึงวันงาน อันเนี้ยจะเปลี่ยนสถานะทันทีจากงานที่ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญ จะกลายเป็นงานที่เร่งด่วนแล้วก็สำคัญทันที เพื่อนๆนึกออกเนาะนะครับ อันนี้อันนี้คือจัดตารางรายเดือนนะครับ ถ้าเกิดเราจัดเป็นจัดเป็นนิสัยนะครับ เราก็จะวางแผนล่วงหน้าได้ นะครับ แล้วก็พอเนี่ยจัดตารางรายเดือนเสร็จปุ๊บ แล้วก็เริ่มซอยย่อยครับ เป็นเริ่มละเอียดขึ้นนะครับ เป็นหินก้อนกรวดต่างๆนะครับ อันนี้เป็นรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็ list มาเลยนะครับ แต่ละสัปดาห์นะครับ แล้วก็ลงตารางไว้ ลงตารางไว้ ลงลงไว้ ลงให้เต็มให้หมดนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า to do list นะครับ ก็คือเป็นการย่อยนะครับ เนื้องานรายวันนะครับ ในแต่ละวันคือการวางแผน แค่ไม่ดีอะว่าเราจะต้องทำอะไร สมมติวันนี้วันจันทร์นะครับ เราก็วางแผนนะครับ วันอังคารนะครับ ว่าเราเนี่ยจะทำอะไรบ้างในวันวันในวันพรุ่งนี้ นะครับ แล้วพอถึงวันที่หกในวันอังคารนะครับ เราก็มาดูนะครับ สิ่งที่เรา list ไว้นะครับ ว่าเราเนี่ยวางแผนทำอะไรบ้าง นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการประหยัดเวลามากๆ ถ้าเกิดคนที่ใช้เป็นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก เพราะถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นคนที่รู้ตัวเองว่าเฮ้ยงานปกติเรายุ่งอ่ะ งานประจำเรายุ่ง ธุรกิจเรายุ่ง เราแบบไม่มีเวลาทำธุรกิจ Legacy เราก็เอาตรงช่วงนี้แหละ เอาเวลาก่อนนอนเนี่ยแหละครับ หรือตอนกลางคืนเนี่ยแหละ หลังจากที่เราว่างแล้วเราทำอะไรเสร็จหมดแล้ว เราเนี่ยลองใช้เวลาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ผมว่ามันไม่เกินประมาณนี้แหละ ประมาณสอง สองถึงสาม นาทีอะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เพื่อวางแผนครับว่าวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอถึงวันพรุ่งนี้จริงนะครับ เราก็แค่ มาดูครับ to do list ที่เราวางแผนไว้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วเราก็แค่ทำตามในสิ่งที่เราวางแผนนะครับ แค่นั้นเอง เพราะเราก็จะไม่ต้องเสียเวลาคิดว่า เอ๊ะ เราต้องทำอะไรดีเนาะ เราต้องทำอะไรบ้าง เราก็แค่ดูครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่เรา list ไว้ อันไหนที่เราทำได้ครับ เราก็ติ๊กถูกไป อันไหนที่เราทำไม่ได้ ไม่ใช่ทำไม่ได้สิ คือเรายังไม่ทำนะครับ เราทำไม่ทันนะครับ เราก็เอามา list นะครับ ในวันพรุ่งนี้ถัดไป นะครับ ยกยอดไปในวันพรุ่งนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก่อนนอนเราก็จด นะครับ ของวันพรุ่งนี้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วพอถึงวันที่เจ็ดนะครับ หรือวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง เราก็แค่มาดูครับ เราก็เหมือนเดิมเลย ทำแบบนี้ไปเรื่อยครับ เนี่ย เราก็ติ๊กถูกอันไหนที่เราทำแล้ว อันไหนที่ยังไม่ทำก็ยกยอดไปวันถัดไป ทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อย ทำจนเป็นนิสัยอ่ะ แล้ว เราลองดูนะครับ ว่าเราเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีเวลามากกว่าเดิม เยอะมากๆเลย นะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างผมก็ list เหมือนกันนะครับ ตอนทำ work plan นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญครับในเรื่องของเวลาครับ คือเรื่องของสมดุลชีวิตครับ คือเราก็ต้องแยกให้ออกนะครับ เรื่องงานนะครับ เรื่องส่วนตัวนะครับ แต่ งานก็สำคัญ เรื่องส่วนตัวก็สำคัญ เรื่องของการใช้ชีวิตก็สำคัญ มันคือสมดุลของชีวิตครับ เราเนี่ยอย่าเอาเวลาเนี่ยไปสร้างชีวิตอย่างเดียว แต่เราเราก็อย่าเอาเวลาเนี่ยไปใช้ชีวิตอย่างเดียวด้วย คือมันก็ต้อง balance กันนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบโอ้ต้อง ก้มหน้าก้มตาทำแบบทำธุรกิจอย่างเดียวเลย ไม่สนครอบครัว ไม่สนเพื่อนพี่น้องเลย ไม่เจอเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่นะครับ หรือเราไปใช้ชีวิตอย่างเดียวนะครับ ธุรกิจไม่ทงไม่ทำเลยนะครับ เอาแบบไปดูหนังกับแฟนบ้าง หรือแบบไปอยู่กับที่บ้านตลอดอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่ เราก็ต้องจัด นะครับ ของผมเนี่ยก็ มีนะครับ ตอนที่ทำตอนแรกเนี่ย อ่ะผมก็ manage ไปละ ผมก็คุยกับที่บ้านเรียบร้อย ที่บ้านผมไม่ได้เห็นด้วยนะ ตอนที่ทำธุรกิจตอนแรกนะครับ ผมก็เนี่ยบอกเลยว่าขอเวลาแบบไม่เกินหนึ่งปี นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยคือผมก็ทำงานประจำด้วย แล้วก็ทำธุรกิจ Legacy ด้วย ก็ยอมรับตรงๆว่าในช่วงแรกเนี่ย ผมเนี่ยแทบไม่ได้ไปกินข้าวที่บ้านเลยนะครับ ก็ได้ทำธุรกิจ มีอยู่บ้านเดียวกันนะ แต่ว่าแบบไม่ได้ออกไปกินข้าวเลย มีแบบกินบ้างแบบที่บ้านบ้าง แต่ไม่ได้เยอะ เพราะเวลาทำงานไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมเนี่ยบอกกับที่บ้านไปแล้วนะครับ ว่าขอไม่เกินหนึ่งปีนะครับ เนี่ยแล้วพอเนี่ยผมถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าเราเนี่ย manage ได้ละเราเราเราได้แล้วอะ เราก็จะเริ่ม manage เวลาครับ เริ่มแบ่งเวลา ทุกวันเนี่ยผมก็ ไม่ได้อยู่กับที่บ้านนะ แต่ผมก็จะจัดเวลานะครับหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะเจอจะไปเจอที่บ้านครั้งหนึ่งนะครับ วันหนึ่งนะครับ จะไปนอนที่บ้านสักวันหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ได้ติดงานอะไร นะครับ อ่ะแล้วก็เนี่ยครับเขาบอกว่าอย่าใช้เวลาทั้งชีวิตครับ เพื่อหาเงินนะครับ แต่ใช้เวลาส่วนหนึ่งของ ชีวิต เพื่อหาเงินเพื่อใช้ตลอดชีวิต อันนี้ก็คือประเด็นก็คือเราเน่ะแค่ตั้งใจ นะครับ ทำเวลาช่วงหนึ่งอ่ะตั้งใจแค่เวลาช่วงหนึ่งฮึดเดียวอ่ะ นะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ที่เราได้นะ ผมบอกเลยว่ามันคุ้มมาก ดีกว่าเราเนี่ยค่อยๆทำทำหยุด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  อันนี้คือทั้งเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ